สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างญี่ปุ่นนะคะ เรามาทานข้าว ปิ่นโต แบบมาญี่ปุ่นแบบฉบับประหยัดใช้ชีวิตยังไงถึงจะ อยู่ ได้นานๆนะคะ โดยการที่มาซื้อ อาหารที่เราแบบไม่เปลืองนะคะ นี่เลยค่ะ มีอาหารปิ่นโตนะคะ วันนี้ วันนี้มีแผนที่จะช่วงเช้านะคะ มีแผนที่จะ กินข้าวนิดหน่อยๆบ่ายๆก็ จะ ไปที่ เอ้ย ไม่ใช่บ่ายสิ สายๆก็จะไปหากินกาแฟกาแฟหน่อย แล้วก็ตอนเที่ยงมีนัดนะคะ ที่จะ เอ่อนำกระดูกคุณพ่อทำ ส่งให้กับน้องชายนะคะ แล้วก็ นั่งทานข้าวคุยกับผู้ใหญ่ในเรื่องของของคุณพ่อนะคะ เสร็จแล้วก็ช่วงบ่ายๆก็จะว่างก็จะไป หา ไปที่เอาท์เลทบ้าง แล้วก็ตอนเย็นก็มีนัดกันกับพี่ๆพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่จะ มาเจอน้องหมิวนะคะ นี่ ของโปรดเลย ของโปรดเลย อร่อยมาก ซุปข้าวโพด ตอนนี้เราต้องไปซื้อ ช้อนกับ ตะเกียบนะคะ เพราะว่า นึกออกมา แล้วซื้อแบบฉบับพกพา เพราะที่นี่เขาไม่ เขาไม่มีให้นะทุกคน ถามว่าเที่ยวยังไง มาญี่ปุ่นคนเดียวเที่ยวยังไง เราได้แล้ว แต่ว่าเราอยากได้แบบมีกล่องอะ แบบพกพา แล้วก็มีดที่จะไปปาด มีด มีด มีดที่จะไปปาด เราได้แล้ว อะไรที่สะดวก ทิชชู่ ทิชชู่ เดี๋ยวเราไปเจอ ทิชชู่ต่อนะคะทุกคน ทิชชู่ที่นี่ดีจัง ทิชชู่ อยากได้ผลไม้ที่ปาดแล้ว กินผลไม้ที่ปาดแล้ว คือพร้อมเสิร์ฟ เราจะไปจ่ายตังค์กันก่อนนะคะทุกคน เราเตรียมพร้อมมาก นี่คือกระเป๋าตังค์ ใช้ชีวิตยังไงอยู่ญี่ปุ่นคนเดียวเรามาดูกันนะคะ ขับรถเอง ใช้ตังค์ อันนี้คือเรามาในภารกิจนำกระดูกคุณพ่อมาส่งในบ้านเฮากับอ่าว คุณอาว พาคุณพ่อกลับบ้านครับ เช้านี้ก็เลยแบบมาหาอะไรทาน แล้วก็นอนอยู่ที่บ้านคุณแม่นะคะเป็น แต่ว่าหมิวมารอบนี้หนูไม่ได้นอนที่บ้านแม่ค่ะนะคะหมิวนอนที่ห้องพักที่โรงแรมนะคะ เพราะเราเริ่มใช้ชีวิตเป็นแล้ว ใช่
ありがとうございますね。ありがとうございます。さんぜんさんびゃくよんじゅうきゅうえん頂戴いたします。
อันนี้เรากำลังจะจ่ายตังค์นะคะ ที่นี่ต้องซื้อถุงต่างหาก
さんぜんよんひゃくろくじゅうろくえん頂戴いたします。ポイントカードはない。
ใช่ อ่าคือ
これカードないの。
no
ごせんえんお預かりします。こちらですね。先にせんとごひゃくじゅうよんえんのお返しです。お食べくださいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。
ได้ซูชิ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เริ่มฤดูนี่เลย ลูกพีชค่ะ ลูกพีช โอเคค่ะทุกคน วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ อี พี นี้ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย